สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับสังกะสี เนี่ยพอดีผมจะเอาไปมุงตรงนู้นนะครับพอดีหลังคามันรั่วแต่ว่ามันยาวซื้อมายาวเกินนะครับยาวเกินมาประมาณเท่านี้ แต่ผมจะตัดเนี่ยแต่ว่าไม่มี กรรไกรตัดสังกะสีนะครับ ก็แต่วันเนี้ยผมมีวิธีการดีๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้กรรไกรตัดสังกะสีนะครับหรือผู้ชมที่ว่าไม่ใช่ช่างนะครับ แล้วซื้อสังกะสีมาแต่อยากจะตัดออกเท่าไหร่แล้วแต่นะครับ เอาวันนี้ผมมีวิธีการดีๆมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็ต้องเป็นลวดนะครับลวดก็เส้นพอประมาณ แล้วก็มี เหล็ก แบนๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นไม้หน้าสามก็ได้ หรือเป็นไม้กระดานอะไรก็ได้นะครับ มาดูวิธีทำกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาลวด เดี๋ยวลวดต้องเอามามัด ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราก็มัด แบบนี้นะครับ แล้วสมมติเราต้องการตัดสังสี ไปปลายแค่นี้นะครับ เราก็ต้องเอาลวด เอาไว้ใต้สังกะสีนะครับ นี่นะครับ เราตรงนี้เราก็จัด ถ้าเราต้องการ สมมติว่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะตัดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผู้ชมมาดู ก่อนอื่นเราก็ต้องเหยียบบนนี้นะครับ มาดูด้านนี้ครับ เหยียบแล้วเราก็เหยียบสังกะสี เหยียบสังกะสีด้วยอ้าวเดี๋ยวอย่างนี้มันไม่ถึงพื้น เหยียบมาหน่อย นี่นะครับ นี่นะครับถ้าเราจะตัดตรงนี้เราก็ ค่อยๆนะครับ ดึง เราก็ ดึงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราต้องเหยียบตรงนี้หน่อยไม่ให้มันตามนะครับนี่ เหลือตรงปลายนี่ไม่ออกเดี๋ยวเราต้องขยับลวดมานี่นะ นี่นะครับ เรา ตัดแล้วจะมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ด้วยการใช้ลวดแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการดีๆที่ว่าไม่ต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับใช้แค่อุปกรณ์แค่ลวดเส้นเดียวนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ